วันนี้มาบอกสูตรไข่น้ำเพื่อสุขภาพนะคะท่านผู้ชม
ลองไปทำกันดูนะครับ
ค่ะ อร่อยอร่อย
ทำตามแบบในคลิปนะครับรับรองไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ ไข่แดงเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่
จะอร่อยกว่าไข่ต้มแล้วก็ฉ่ำๆด้วย
ค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบเค็มก็เหยาะซอสนิดหน่อยนะคะ อร่อยมากค่ะ วันไหนถ้าเกิดลูกหลานไอหรือว่าตัวเองไอหรือว่ารักษาสุขภาพนะคะ ท่านผู้ชมก็ทำแบบนี้เลยไม่ได้ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบเจอกันแล้วนะครับวันนี้วันจันทร์ครับคุณผู้ชม
ค่ะ อันนี้
วันเริ่มต้น
วันเริ่มต้นของอาทิตย์
สบายดีกันไหมครับช่วงนี้ฝนตกเยอะนะ
ค่ะ
เนาะ
ช่วงที่ฝนตกชุ่มฉ่ำแต่ดูคุณยายสิคะ ฝนก็ตกแต่คุณยายก็ร้อน
นี่วันนี้ของไม่กี่อย่างนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ง่ายๆวันนี้นะคะ
ทำอะไรอะแม่
เป็นเมนูที่ว่า ท่านผู้ชมรักษาสุขภาพ อันนี้แนะนำเลยนะคะ คุณยายจะมาทำไข่ดาวน้ำนะคะ
อ๋อผมรู้ละผมรู้ละผมรู้ละเพราะว่าแม่ทำให้กินอยู่ช่วงนี้ผมกำลังลดน้ำหนักนะครับคุณผู้ชม
เพื่อรักษา ค่ะ แล้วก็หลานก็ไอด้วยนะคะ ก็เลยทำไข่ดาวด้วยน้ำนะคะ
อืม
เนี่ยคุณยายจะมาบอกวิธีทำนะคะ นี่ค่ะ วันนี้คุณยายใช้ไข่4ฟองเลยนะคะ
มีอะไรบ้างครับ ก็มีไข่
ง่ายๆง่ายๆนะคะ อันนี้
นี่ไม่อันนี้แม่ต้มน้ำรอไปเลยนะครับ
โอ้ วอร์มน้ำไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ คุณยายวันนี้คุณยายจะใช้4ฟอง
อืม
แล้วคุณยายก็จะเตรียมน้ำ200 ml นะคะ เราก็จะใส่ถ้วยละ50 ml นะคะ ก่อนที่เราจะเตาะไข่ใส่ลงไป เราใส่น้ำไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะ
มาใส่กันเลยครับ
ใส่น้ำเพื่อเวลาเราเอาไปนึ่ง น้ำเขาจะได้ไข่เขาจะได้ไม่ติดถ้วยนะคะ
50 ml ครับคุณผู้ชม
ค่ะ ถ้วยละ50 ml นะคะ
ไข่ดาวน้ำนะครับ
มาค่ะ คุณยายจะมาตอกไข่ใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ คุณยายก็จะเอาถ้วยใส่ไว้ในซึ้งเลยนะคะ
นี่ของเราเป็นไข่ไก่เบอร์1หรือเปล่าแม่
อันนี้มันจะเป็นที่เราซื้อมามันเบอร์1หรือเบอร์
อ๋อ มันคะเบอร์นะครับ
ค่ะค่ะคะเบอร์มานะคะ
คุณผู้ชมก็ประมาณเอาก็ได้ครับ
ค่ะ
ตอกไข่กันเลยครับ
ก็จะได้ประมาณนี้แล้วเราก็ใส่นี่เลยค่ะ
ใส่ในน้ำที่เราเตรียมไว้อย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม4ฟองครับ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ4ฟองนะคะ มาค่ะ คุณยายจะเลิกเปิดไฟเป็นไฟ ค่อนข้างอ่อนหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
กลางค่อนอ่อนนะครับ
ค่ะ มาค่ะ
ไข่ดาวน้ำครับคุณผู้ชม
ถ้าท่านไหนรักสุขภาพนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ เราปิดฝาไว้เลยนะคะ จับเวลาไว้เลยค่ะ6นาที
อ๋อ6นาที
ค่ะ6นาที
เดี๋ยวมาดูกันครับ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ติ้งครบ 6 นาทีแล้วครับ
ครบแล้วนะคะ 6 นาทีนี่ค่ะเราจะมาดูกันนะคะนี่ค่ะ ไข่เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคุณยายปิดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เขาเย็นสักแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยแคะนะคะ
อ๋อครับ
ไม่งั้นถ้วยมันร้อนค่ะเดี๋ยวคุณยายปิดไว้ก่อนเอาเปิดไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวรอให้
สักพัก
ไอร้อนเขาออกให้หมดก่อน
ตอนนี้ก็เริ่มอุ่นๆมาแล้วนะครับ
นี่นะคะเดี๋ยวคุณยายก็จะใส่ถุงมือนิดหน่อย แต่มันไม่ร้อนมากแล้วนะคะนี่ค่ะการร้อน
กันร้อนครับกันร้อน
นี่ค่ะคุณยายก็จะเทน้ำออกก่อนนะคะ
อ๋อน้ำนี่ก็เราไม่ได้กินที่น้ำเนาะเรากินที่ตัวไข่เลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ นี่ค่ะคุณยายก็จะใช้อันนี้แซะนะคะ
นี่เขาเป็นซิลิโคนมันจะมีความอ่อนอยู่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ เราต้องใจเย็นๆนะคะค่อยๆแซะ
ได้แล้วครับ ไข่ดาวน้ำครับ เนาะผมเรียกถูกแล้วเนาะ
ค่ะไข่ดาวน้ำเดี๋ยวคุณยายเอาถุงมือออกดีกว่าไม่ถนัด
<laughs> จับโยนเลยนะครับ
นี่ค่ะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
<laughs>
ถ้วยของเรามันสูงไป มันจะมีติดถ้วยมั่งก็ไม่เป็นไรนะคะ ใจเย็นๆค่ะ
แต่ความจริงถ้าเป็นของผมนะแม่ผมกินคาถ้วยได้เลยผม
<laughs>
หยดซอสเสร็จปุ๊บผมลุยเลยเนี่ย
นี่ค่ะ เป็นไข่ดาวน้ำแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำกินเองอยู่บ้านเราก็กินคาถ้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่อันนี้คุณยายทำให้ท่านผู้ชมดูว่า
มันจะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะเวลาเราทำ วันไหนถ้าเกิดลูกหลานไอหรือว่าตัวเองไอหรือว่ารักษาสุขภาพนะคะท่านผู้ชมก็ทำแบบนี้เลยจะได้ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะนี่ค่ะ
แต่ผมว่าแบบนี้มัน น่ากินกว่าไข่ต้มอีกนะ
ค่ะ
ผมชิมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า เนื้อไข่เนี่ยเขาจะฉ่ำครับคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณยายทำให้ลูกกินบ่อยๆ
ช่วงนี้ผมกำลัง ลดน้ำหนักอยู่พอดีเลยครับ <laughs> นี่แหละได้แบบนี้เลยครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
ไข่ดาวน้ำสูตรของแม่สบายสบาย สบายท้อง
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆแซะ
นี่เรียบร้อย
นี่ค่ะ
เนี่ยก็กินกันอย่างนี้เลยครับ
ค่ะแล้วเราก็ใส่ซอสแล้วเราก็กินได้เลยถ้าเกิดท่านผู้ชมไอหรือว่ารักษาสุขภาพนะคะไม่อยากอ้วนไม่อยากกินน้ำมันนะคะใช้แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะนี่นะคะ ไข่แดงเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ข้างในเราก็เยิ้มๆหน่อยนะคะนี่ค่ะ
ฉ่ำๆเลยครับ
ฉ่ำๆเลยนะคะนี่ค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะ
ยังไงก็ลองไปทำกันดูเนาะ
ค่ะ
สูตรนี้ก็นึ่ง6 นาที
ค่ะ
โดยมันจะเป็นไข่ดาวเนี่ยครับแต่ว่าจะมีความฉ่ำ
ฉ่ำอยู่ข้างในนะคะคุณยายก็ เลยมาแนะนำท่านผู้ชมเวลารักษาสุขภาพนะคะนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เลยนะคะไข่ดาวน้ำของคุณยาย
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ลากันไปตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่จะติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ ไข่ดาวน้ำของคุณยายนะคะแสนอร่อยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย